ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมบอส 4Tap นะครับผมวันนี้ในเกมของ Roblox นะครับผมใน map ที่มีชื่อว่าเปิดหม้อแปลงมืดของดวงจันทร์นะครับเอาง่ายๆมันคือ map ทรานฟอเมอร์นะครับผมมาหานะฮะ map ทรานฟอเมอร์คิดว่ามันจะมีไหมแม่งมีเว้ย map ทรานฟอเมอร์ว่ะทุกคน นี่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในกันในตัวเกมนะผมว่าจะเป็นไงนะผมโอเคเจอกันในเกมครับ
My weakness comes and goes.
โอเคมาแล้วครับผมทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมมาแล้วนะครับผมเมื่อกี้ผมได้ลองเข้ามาเล่นไปก่อนหน้านี้รอบนึงแล้วนะครับ นี่มีปิด music ได้ ถือว่าดีโอเคผมทำการเปิดเสียงมาแล้ว เปิดเสียงมันจะได้มีเสียงเอฟเฟกต์ดีนะครับผมที่มันมีให้ปิด music กันเนี่ยมันเอาโอกาสติดลิขสิทธิ์ได้นะเฮ้ยไหนมี Bumblebee ไหมเนี่ยไง Bumblebee ผมจะเป็นฝ่ายออโตบอทมีไลออนไฮนะครับผม แล้วก็มีเบรกเวฟเฮ้ยอันนี้จะเป็นเครื่องบินเหรอผมลองเป็นเครื่องบินฮะ ไป อียิปต์ครับที่นี่อียิปต์ โอ้ ลองสู้กับฝั่งของไอ้นี่นะฮะ กดเลข4เพื่อแปลงร่างนะครับโอ้ยโด แมน ไอ้นี่มัน เนี่ยไปแล้วบินโอ้ไม่โคตรเอาไม่โคตรเอา ทุกคนครับมันอยู่เลยมันอยู่เลยต้องบินหนีต้องบินหนีเลือดผมจะหมดแล้วเลือดผมจะหมดแล้ว เฮ้ยบนนี้มี ไม่รู้ทีมเดียวกับเราหรือเปล่า อ๋ออันนี้น่าจะทีมเดียวกับเราครับตัวเดียวกับเราตัวเดียวกับเรา โอเค ตัวไม่ยิงผมไม่ยิงผมเลือดจะหมดผมเลือดจะหมดแล้วโอเคเลือดมัน regenerate ให้นะครับผม อุ้ยเล็งได้ด้วยโอเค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  เพิ่งรู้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  โอเคนะผมอ๋อนี่ตรงนี้มันมีให้บอก control อยู่ครับโอเคโอเคเอ้ยตรงนี้มันขึ้นว่า next map นะผมจะ map จะเปลี่ยนไปในอีก13วินะครับผมโอ้ถือว่ามาเล่นแบบชิวๆได้นะผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะฮะ WSD space โอเค space คือกระโดดอ๋อกระโดดได้2ทีครับ double jump ได้ move jump sprint กด shift เพื่อวิ่งนะฮะแล้วก็ กด Z เพื่อน่าจะเล็งนะเนี่ยเขาบอกว่ามีให้ซูมไฟกดตัว Z นี่นะครับผมโอเคตัว T คืออะไรอ่ะมีกดตัว T เดี๋ยวกับตัว N โอเคเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับผมไป let's go ผมรู้สึกว่าผมชอบตัวเครื่องบินมากเลยว่ะนี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้น่าจะเป็นฝั่งไอ้นี่ป่ะตัวโกงป่ะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมRiver Food ทำไมมันถึงล็อกอะหรือว่าต้องซื้อเหรอร้อย skill คืออะไรไม่มั่นใจเหมือนกันโอเคพวกนี้เป็นรถผมอยากได้เครื่องบินผมว่าเครื่องบินดีสุดแล้วเมื่อกี้มี sniper แล้วนะครับเบรกเวนะครับผมโอเคไป let's go อีก6นาทีเปลี่ยนเราอยู่ที่ไซเบอร์ตรอนนะครับไซเบอร์ตรอน เป็นเครื่องบินครับเป็นเครื่องบินเป็นเครื่องบินแล้วผมจะออกจากที่นี่ยังไงก่อน จะออกจากที่นี่ยังไงก่อนเนี่ยทางนี้โอ้มาแล้วฮะ เราขึ้นไปอยู่ที่สูงไว้เอาขึ้นสูงขึ้นไม่ได้ครับติดตันได้แค่นี้ ปัง เอานะพวกเราครับนู่นอยู่นู่นโอเคเออตาย เราเป็นฝั่งออโต้บอทนะครับผม เราเป็นฝั่งออโต้บอท ออโต้บอทรวมพลัง ไป ผมว่าถ้าเกิดเกมนี้มันมี shift lock ได้มันจะได้ดีมากนะครับผม อ๋ออันนี้บับเบิลบีนี่ว่ะ นี่อันนี้ตัวโกง โอ้โอ้โอ้ไปก่อนไปก่อนไปก่อน โอ้เราช่วยเพื่อนครับ เฮ้ยนี่มันตัวโกงนี่ว่ะ เฮลิคอปเตอร์เนี่ย ตายแล้วเฮลิคอปเตอร์ตาย เคได้อยู่ฮะได้อยู่ อันนี้บับเบิลบีบับเบิลบีฝั่งเราฝั่งเรา เออสวย สวยตาย โอ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมาว่ะ มาว่ะ มาว่ะ กูวิ่งเออแล้วกูฟาดฟาดโอ้โหแล้วผมปิวแล้วผมปิวแต่ผมบินได้แต่ผมบินได้อยู่แต่ผมบินได้อยู่ยังงงยังงง สีแดงคือฝั่งเราเหรอออโต้บอทสีแดงทุกคนสีพอมันเป็นพอฝั่งเรามันเป็นสีแดงแล้วมันมองยากยากนะครับนึกว่าจะเป็นฝั่งตัวโกงนะฮะเวลาเราต้องเดินตามหาไอ้พวกตัวโกงนะครับผม พวก มันชื่อว่าอะไรนะมันมีออโต้บอทกับอะไรวะผมก็ไม่ได้แฟนทรานฟอร์เมอร์ขนาดนั้นด้วยสิเขาเรียกว่าอะไรวะ นั่นแหละสักอย่างนะครับผม นี่ตัวโกงช่วยเพื่อนยิงอยู่ ปึ้งปืนแรง ปึ้งปืนแรง เออตาย เออยิงไม่โดนฮะ ไปครับ ลองไป มาว่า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  ฮือเออเออสองทีตายครับสองทีตายโอ้โอ้โอ้โดนยิงโดนยิงโดนยิง มันมีออโต้บอทกับอะไรวะทุกคนผมลืมจริงนะเนี่ยใครจำได้ช่วยบอกหน่อยนะครับนี่ไง reload กระสุนแป๊บนึงย่อไม่ได้ด้วยครับ เออ ผมมันจะเอาผมมันจะเอาผมไม่ได้มันจะเอาผมไม่ได้มันจะเอาผมไม่ได้ นั่นมันเป็นเฮลิคอปเตอร์มันเป็นเฮลิคอปเตอร์ มันเป็นเฮลิคอปเตอร์มันคิดว่ามันเก่งมากแน่มันคิดว่ามันเก่งมากแน่ เออฟันฟัน มันคิดว่ามันเก่งมากไง เออ มันเฮลิคอปเตอร์ผมตาม โอ้ถ้าเกิดตอนเป็นตัวบินได้แล้วมันยิงได้จะเป็นที่ดีมากนะครับ
Yes, Daddy.
มาว่ามาว่ามันไม่ตายสักทีวะเออสวยโอ้โหมันมีตัวนึงมันมาหาเพื่อนมันครับ มันมีออโต้บอทกับอะไรวะทุกคนผมจำไม่ได้จริงผมอยากรู้ว่าคืนนี้นอนไม่หลับแน่เลยไปผมเล่นบับเบิลบีบับเบิลบีบ้างเล่นพระเอกเราบ้างนะครับอ๋อดีเซติคอนใช่ดีเซติคอนครับ อันนี้เพื่อนเราปะ ไม่ใช่ เดี๋ยวเพื่อนเราวะสีแดงคือเพื่อนเราครับผมทุกคน เฮ้ยอย่ายิงเราดิ โอ้บับเบิ้ลบีบับเบิ้ลบีอ๋อ กระโดดได้ด้วยครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวนี่นายฝั่งโน้นจริงด้วย ตายโอเคไปต่อ โอ้ยมันจะมายิงผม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 ไอ้นั่นตัวโกงไอ้นั่นตัวโกงครับ จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนหนุ่ม ตาย เอาว่าบับเบิ้ลบีผมโมโหเหมือนกันเลข3บีมันทำอะไรวะต่อยเหรอต่อยเหรอ what the fuck อุ้ยเจ้านี่มันตัวโกงนี่นะ ยิงช่วยกันยิงแล้วเพื่อนเพื่อนช่วยกันยิง เรากลได้เราปืนกลเขาไม่มีปืนกลเขาไม่มีปืนกลฮะทุกคนถ้าเกิดมา shift lock ได้ผมว่าจะเป็นเนี่ย Decepticon นะครับผม ไอ้ แต่ผมว่ายังไงเครื่องบินแม่งก็ดูเท่กว่าอยู่ดีวะขนาดบับเบิ้ลบีผมแล้วเนี่ยอันนี้มันต่อยนี่ว่ะผมเลือกผิดโอ้ มันจะเอามันโอ้โหมันยิงผม3ทีด้องขี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปเล่น Optimus Prime บ้างดีกว่าทุกคนนะ Optimus Prime เอามันเนี่ยว่ามัน change team ได้ปะเนี่ยเดี๋ยวผม change team ได้นี่ เดี๋ยวผมลองไปเล่น Decepticon บ้างดีกว่าวะ Optimus Prime อย่าพึ่งแล้วกัน นี่ไงฝั่ง Decepticon ครับผม มีเครื่องบินไหม สตราครีม โอเคครับสตราครีม Decepticon ก็จะหน้าตาน่ากลัวโมเดลก็น่ากลัวหน่อยนะฮะ อุ้ย โอ้ยโอ้ยดีอยู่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  นั่นมันบับเบิลบีหรือเปล่าไปครับ บับเบิลบีเหรอ ฟัน เออ ดีเพื่อนเราเพื่อนเราครับเพื่อนเราเพื่อนเราไปเดี๋ยวไปตัวโกงแล้ว ตายฮึบไปต่อครับโอ้โหมันมากมันมาก แบบนี้ค่อยหาง่ายหน่อยครับฝั่งนู้นตัวสีแดงอ่ะ สวยเพื่อนเราโหดมาก เพื่อนเราโหดมากชัยชนะนี้ต้องเป็นของ Decepticon อย่างพวกเรา เฮ้ยทำไมเขามี skin ด้วยวะ มันมี skin ด้วยเหรอโอ้เป็นอะไรที่เท่มากฮะ เฮ้ยตัว T ก็ได้เหรอ อ๋อ เลข4ไหมก็ตัว T ก็ได้ครับตัว T ก็สามารถอ๋อตัว T มันจะกลายเป็น melee โอเคเข้าใจละ ตัว N นะเมื่อกี้ที่เขาบอกได้อะเอาตัว N ไม่ได้เว้ยไม่รู้เหมือนกันว่าตัว N ทำอะไรได้ตัว N ทำอะไรได้นะครับ ฟันฟันฟัน ฟัน ฟันฮะฟันยิงฟันไม่ได้เรายิงก่อน เรายิงไปก่อน ยิงไปก่อน บินเหรอบินหนีเหรอบินตาม บินหนีเราบินตาม บินหนี บินหนีทำไม บินหนีทำไมจ๊ะ เอออู้ melee คือแบบแรงมากนะครับ ฟัน2-3ทีตายตายแล้วนะครับ โอ้โห สนุกว่ะสนุกว่ะทุกคนสนุกว่ะ ผมแนะนำนะผมใครอยากเล่นเดี๋ยวผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะโอเคครับไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับ ก็เกมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมมาแปลงร่างเป็นรถมาแปลงร่างต่อสู้กันแบบชิวๆขำๆนะฮะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมชอบผมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมจะหา map มารีวิวนะผมใครอยากให้ผมรีวิว map อะไรก็สามารถบอกได้นะผมใต้คอมเมนต์นะครับผมส่วน map นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมใครอยากเล่นเดี๋ยวก็กดเข้ามาเล่นได้นะครับผมโอเคเจอกันครับคลิปหน้าครับเจอกันครับบ๊ายบายครับ